สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่สาม พี่น้องที่รักครับปีนี้ปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ยเราเป็นปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้า ซึ่งเมื่อพูดถึงแผ่นดินของพระเจ้าเราหมายถึงการครอบครองของพระองค์ หัวข้อที่เราจะศึกษากันในวันนี้ก็คือครอบครองด้วยการทำงานด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณ เราจะศึกษาในกิจการบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเอ็ด และบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบหกก่อนหน้าที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลานี้เรียนพระคำขอใช้เวลานี้ยอมจำนนขอพ่อทำพันธกิจกับเราด้วยพระคำเราขอรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางเราไม่ว่าพี่น้องท่านใดเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ถูกกระทำให้สำเร็จแล้วโดยพระราชกิจของพระเยซู เราเรียกถึงการที่พระวิญญาณจะปลดปล่อยหมายสำคัญการอัศจรรย์การรักษาโรคการช่วยเหลือการบำบัดปลดปล่อย เพราะแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องคำพูดแต่เป็นเรื่องฤทธิ์เดชฉะนั้นเราคาดหวังว่าเนื่องจากเราเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่และพระองค์เป็นผู้ที่ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์วันนี้ขณะที่เราแสวงหาพระเจ้าที่เป็นหนึ่งเดียวกันกับเราแต่ให้ เมื่อเราพูดถึงแสวงหาพระเจ้าเราหมายถึงใช้เวลาให้พระองค์เป็นอันดับหนึ่งเราคาดหวังว่าพระพรต่างๆที่เป็นของเราอยู่แล้วในโลกฝ่ายวิญญาณจะสำแดงออกขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระในนามพระเยซูคริสต์อาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย หัวข้อก็อย่างที่บอกดูข้างบนนะครับก็คือครอบครองด้วยการทำงานด้วยฤทธิ์หน้าของพระวิญญาณพี่น้องที่รักครับการที่เราทั้งหลายจะป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าหรือทำตามพระมหาบัญชาโอเคกุญแจสำคัญก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าที่เอกานุภาพอันแรกดูข้างขวาหมายถึงข้างบนสีขาวก็คือเชื่อฟังพระมหาบัญชาอันที่สองก็คือเข้าใจพระทัยของพระบิดาว่าพระองค์รักอวยพรเราแล้วก็ช่วยเราให้รอดเพื่อใช้เราเพื่อช่วยคนอื่นโดยเฉพาะคนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงของเราให้รอดและอันที่สามครับก็คือด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เราดูในกิจการบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่าพวกเขาซึ่งในที่นี้หมายถึงเปาโลกับบาราบัสประกาศข่าวประเสริฐในเมืองนั้นและสร้างคนจำนวนมากให้เป็นสาวกนี่เป็นการแปลฉบับคนที่ถูกสร้างใหม่ซึ่งผมแปลอยู่พี่น้องเห็นไหมสิ่งที่เปาโลกับบาราบัสทำเขาไม่ใช่แค่ประกาศโอเคแต่เขาสร้างสาวกสร้างคนจำนวนมากให้เป็นสาวก พี่น้องที่รักครับเมื่อผมใส่เลขสามพี่น้องยังจำได้ไหมอ่าให้เราไล่กันโอเคพระมหาบัญชาคืออะไรบ้างอันแรกออกไปไม่ใช่เข้ามาอันที่สองทำกับทุกคนไม่ใช่บางคนอันที่สามโอเคสร้างสาวก ไม่ใช่สมาชิกคริสตจักรโอเคอันที่สี่ ฝึกฝนผู้เชื่อให้เล่าคำพยาน อันที่ห้า อันที่ห้าคืออะไรจำได้ไหมโอ้ผมจำไม่ได้เองอันที่ห้าก็คือสร้างครูฝึกที่สร้างครูฝึกที่สร้างครูฝึกที่สร้างครูฝึกหรือสร้างสาวกที่สร้างสาวกที่สร้างสาวกที่สร้างสาวก อันที่หกเชื่อฟังพระมหาบัญชาและอันที่เจ็ดซึ่งเป็นหัวข้อที่เราเรียนอยู่ก็คือพระมหาสัญญาคือการสถิตอยู่ด้วยพี่น้องที่รักครับเห็นไหมครับว่า เปาโลกับบารนาบัสสร้างคนจำนวนมากให้เป็นสาวก และเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าทั้งเปาโลและบารนาบัสนั้นเขาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ฉะนั้นพี่น้องที่รักถ้าอยากอยากจะสร้างสาวกสร้างจำนวนคนจำนวนมากให้เป็นสาวก เราจะต้องพึ่งพิงพระวิญญาณ โดยพระมหาสัญญาที่ว่าก็คือการสถิตอยู่ด้วยของพระวิญญาณแล้วก็การทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเรื่องต่อไป บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบหกบอกว่าเมื่อพบแล้วโอเคในบริบทในตอนนั้นก็คือว่าบารนาบัสไปหาเปาโลเพื่อจะเอามารับใช้กันบอกว่าเมื่อพบแล้วก็พามาที่เมืองอันทิโอกพวกเขาประชุมร่วมกับคริสตจักรตลอดหนึ่งปี และสั่งสอนคนจำนวนมากโอเคที่เมืองอันทิโอกนี่เองที่พวกสาวกได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนครั้งแรกไม่น้อยครับ เมื่อเมื่อบารนาบัสไปพาเปาโลมานั้นเขาประชุมร่วมกันที่คริสตจักรอันทิโอกตลอดหนึ่งปีสั่งสอนคนจำนวนมากซึ่งเรารู้อยู่แล้วนิสัยของพวกเขาไม่ใช่แค่สอนครับแต่เป็นการสร้างสาวกโอเคในนามพระเยซูคริสต์พวกเขาสร้างคนจำนวนมากเป็นสาวกที่สำคัญคือพี่น้องเห็นไหมอันนี้น่าสนใจบอกว่าที่เมืองอันทิโอกนี่เองที่พวกสาวกได้ชื่อว่าคริสเตียนเป็นครั้งแรก พี่น้องเห็นยังเดี๋ยวให้ผมอธิบายบางอย่าง ชื่อคริสเตียนไม่ได้เป็นชื่อที่คริสเตียนเรียกกันนะครับน่าจะเป็นชื่อที่เกิดขึ้นจากคนอื่นเรียกซึ่งแปลว่าอะไร ก็เหมือนเหมือนกับเขาเห็นคนเหล่านี้เหมือนพระเยซูคริสต์เขาเลยเรียกว่าคริสเตียนพี่น้องเข้าใจไหม อ่าแปลว่าอะไรครับแปลว่าผู้เชื่อในสมัยนั้นพวกสาวกในสมัยนั้นนั้นอ่าไม่เพียงแต่มีคำสอนครับแต่มีฤทธานุภาพบางอย่างซึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นโดยพระมหาสัญญาการทำงานร่วมกันโอเคขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพี่น้องที่รักสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือมันน่าสนใจมากในสมัยนั้นพี่น้องเห็นนะที่บอกพวกสาวกเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ชี้ว่าเมื่อเขาสั่งสอนคนจำนวนมากเนี่ยเขาไม่ได้แค่สั่งสอนแต่เขาสร้างให้เป็นสาวกพี่น้องเห็นยังพวกสาวกในตอนนั้นได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนเป็นครั้งแรกสิ่งที่น่าสนใจและน่าสงสารคือปัจจุบันคริสเตียนจำนวนมากไม่ได้เป็นสาวกพี่น้องเห็นยังแต่สมัยนั้นคนที่เป็นสาวกคนที่เหมือนพระเยซูคริสต์ คนที่ เป็นสาวกที่สร้างสาวกที่สร้างสาวกคนที่เป็นครูฝึกที่สร้างครูฝึกที่สร้างครูฝึกคนเหล่านี้เขาถูกเรียกว่าเป็นคริสเตียนซึ่งควรจะเป็นแบบนั้นครับคริสเตียนจริงๆก็คือแปลว่าพระคริสต์องค์น้อยๆผู้ที่ได้รับถ้าถ้าพระคริสต์แปลว่าผู้ที่รับการเจิมคริสเตียนก็คือผู้ที่รับการเจิมองค์น้อยคือเหมือนพระเยซูคริสต์ พี่น้องเข้าใจไหมครับซึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นโดยคุณสมบัติของพระมหาสัญญาซึ่งพระเยซูบอกเองในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสิบสองว่าผู้ที่เชื่อพระองค์จะทำกิจเหมือนพระคริสต์ที่ใหญ่กว่าพี่น้องเห็นยังแล้วบทที่สิบหกพระเยซูก็บอกว่ามีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดซึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นโดยพระมหาสัญญาคือการทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูคริสต์ร่วมกับเราโดยผ่านทางพระวิญญาณดังนั้นพี่น้องที่รักครับให้ผมสรุปและบอกอีกทีหนึ่งโอเคการพึ่งพิงพระวิญญาณการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเป็นคุณสมบัติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเราต้องการสร้างสาวกถ้าเราต้องการที่จะ เห็นประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในรุ่นของเราหรือทำให้ประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในรุ่นของเราถ้าเรามีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาโอเคหนึ่งในสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือเราต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และผมย้ำอีกครั้งในพันธสัญญาใหม่การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่หน้าที่ของพระเจ้าแต่เป็นหน้าที่ของเรา เอเฟซัสบทที่ห้าสิบแปดวิธีง่ายที่สุดก็คือการพูดภาษาแปลกฉะนั้นจงพูดภาษาแปลกจงชัดจงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณและออกไปทำตามพระมหาบัญชาแบบนี้พูดว่าเอาละครับพี่น้องที่รักให้เราดูทางซ้ายโอเคทางซ้ายร่วมกันที่เขียนว่าเห็นไหม Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอเค Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลตามตัวก็คือรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับโอเคคือภายในสามปีคือสองพันยี่สิบแปดเนี่ยมีความสำคัญก็คือจะครบสองร้อยปีที่โปรเตสแตนต์มาที่ประเทศไทยเราวางแผนร่วมกันว่าเราจะสำแดงความรักที่มีต่อประเทศไทยโดยโอเคเป้าหมายสามอย่างอันแรกมีผู้เชื่อหนึ่งล้านตอนนี้เรามีหกแสนประมาณห้าแสนให้เราทวีคูณโอเคให้เราเชื่อฟังพระมหาบัญชาให้เราเข้าใจน้ำพระทัยของพระบิดาหยุดอธิษฐานและไม่หยุดทำการเพราะรู้ว่านั่นคือน้ำพระทัยแล้วก็ออกไปเชื่อฟังและพึ่งพิงพระวิญญาณทำส่วนของเราด้วยการพูดภาษาแปลกทำส่วนของเราด้วยการประกาศทำส่วนของเราด้วยการสร้างคนในที่สุดแล้วผมบอกเลยครับอย่าว่าแต่หนึ่งล้านมากกว่านั้นก็เกิดขึ้นได้ในนามพระเยซูคริสต์มีศิษยาภิบาลโอเคหนึ่งหมื่นคนและเป็นศิษยาภิบาลที่ไม่ได้ทำแทนไม่ได้เป็นสัญญาของคริสตจักรแต่เป็นศิษยาภิบาลที่สร้างสาวกที่สร้างสาวกที่สร้างสาวกแล้วมีคริสตจักรหนึ่งหมื่นแห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยคนเราจะจบลงด้วยการมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนภายในปีสอง พันยี่สิบแปด ฉะนั้นพี่น้องก็ให้เรากลับใจใหม่ครับ ให้เรากลับใจใหม่โดยการมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชา ให้เรามาเห็นประเทศไทยและทำให้ประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในรุ่นของเราในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะให้พวกเรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมาก สนิทมากขนาดไหนเป็นวิญญาณเดียวกันโอเคพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อให้เราหายดีในนามพระเยซูคริสต์คาราเชเกโตโคราบะผมป่าวประกาศถึงการหายดีในนามพระเยซูคริสต์โอเคในนามพระเยซูคริสต์หายดีแล้วเป็นปกติทุกคนที่ฟังอยู่ทุกคนที่เอาหน้าจอมาติดหรือบางคนเอาหน้าจอไปแตะผมป่าวประกาศถึงหมายสำคัญการอัศจรรย์การหายโรคผมป่าวประกาศว่าพระเยซูได้ทรงรักษาเราแล้วโดยบาดแผลเฆี่ยนตีฉะนั้นหายโรคหายในนามพระเยซูคริสต์ พี่น้องใช้การตรวจสอบครับคุณหายแล้วโดยบาดแผลเฆี่ยนตีคำอธิษฐานด้วยความเชื่อทำให้ผู้ป่วยรอดชีวิตคุณหายแล้วเช็คทำบางอย่างที่คุณทำไม่ได้และเขียนคำขอบคุณไม่ได้แต่ว่าคุณหายจากโรคใดบ้าง ผลิตพูดสิ่งดีเรา ท่านพูดถึงการที่บาปของเราได้รับการยกถ้าเราเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนถูกฝังเป็นขึ้นเรารอดแล้วครับบาปทั้งหมดของเราได้รับการยกแล้ว โอเคเราเต็มไปด้วยชัยชนะครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตแผนการทั้งหมดของศัตรูไม่เหลือแล้วโอเคเรามีชัยชนะเราชนะ มารซาตานโดยพระฤทธิ์และคำพยานฉะนั้นผมป่าวประกาศถึงสิ่งดีกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ข้อเป็นส่วนหนึ่งทุกวันมาฟังเปิดดูด้วยกันในเซลล์เปิดดูด้วยกันในครอบครัว รับมหาสนิทและอธิษฐานอย่างที่สำคัญคือท้าทายใจซึ่งกันและกันว่าจะเชื่อฟังยังไง โอเคจะออกไปเล่าหรือว่าจะออกเปิดคลิปอันนี้ให้ใครดูบ้างให้เราทำแบบนี้และเห็นประเทศไทยเป็นของพระเจ้าในรุ่นของเราให้ผมได้ยินพูดว่าให้ทุกคนพูดว่าช่วยฉันขึ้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 นชาโลมพระเจ้าครับอาเมน